สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเดินขึ้นไปตรงดูภูเขาตรงนู้นนะเดินใกล้ๆเนาะไปดูกันใกล้ๆเลยตามพ่ออย่างไรเป็นเลยกีมันเต้นลอยอยู่ลุเชียงมาไปมาเห่า Tìm theo Vicky kiếm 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 à kiếm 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 โอ้ยขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว I don't think I can't do it t i c k i n g ะห้ามเยับเหนื่อยยังมันมีเหนื่อยแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูภูเขาอะไรนะลูกหยอกใครจะขึ้นได้แม่ I see people over there. Yeah, we have to go. Yeah. Follow. Where's daddy? Okay. I bet he's coming. Yep. Let's go. Come on. Coming. So I know? Look at this big, Mom, you know in Lion King where they, where the lions are? Oh, yeah. Out there? Mm -hmm. Like this is the giantest rock I've ever seen. Uh -huh. A lot of, what are those hanging? <laughs> Dad, what are those hanging? Hundreds and thousands of years ago. Mm -hmm. This is still their land. They feel like this area is very special. Okay. So they put <sighs> the Ah, okay. okay. Kind of like when mommy goes for the temple. Oh yeah. Yeah. But that rock over there is so big. Dad, who do you think can climb that mountain that big? Oh, a lot of people can. เหนื่อยแล้วล่ะลูกพักเหรอคะ เดินมาน่าจะประมาณห้านาทีหนาทีข่อยเมื่อยแล้วคะ่ะเมื่อยละแต่ว่า,วาลมลืนดีนะมีต้นไม้เยอะแยะเลยก็อย่างไมก็จะถ่ายรูปเป็นช่วงๆไปนะคะชอบดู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 เต็มเต็มดูเต็มเตม เนมอเกนเดว์ทาวเวอร์โอ้ยภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ 3 Months <term> 3 okay. huh? m o มเ h s already? ว้าวะชับไม่อด้องถอ้องถอดกล้องถอดกล้องก้องถอดกลงถอดลถ้งถ้ด้้งดกอกด ไปอยู่ตีนตเขาอ่าะก็เดินชมวิวไปก่อนนะ คืออะไรลูกอุ้ยหินเนาอโอเคตอนนี้สี่โมงสี่สิบ ยังเดินกันต่อไปเอาๆนี่จะเต้นก็เต้นลูกสาวฉัน ไปลูกไปชิลารออยู่เร็วๆ,ๆ,ๆ,ๆเราจะเดินลงไปอีกนะลูกขมอนโอจะเรหรอโอเคเอีมทำให้นะไปเออนี่นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่ทำให้นะมิ ใบยาเลยนี่คือต้นยาเลยเนาะใบยาจีดนั่ะที่เขาขายบา้านเฮาน่ะเก็บเก็บเกับไปหารถ